เบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำเลยจะหายไปไหนนะ ได้ยินว่าตามหาจ่าเหรอ ใช่คะไม่ทราบคุณเห็นไหม ไม่เห็นตั้งแต่สี่ปีที่แล้วจ้ะ พอดีฉันเป็นห่วงเขาหาไปไหนนะ จะทำนายเปลี่ยนไป ในที่สุดก็ได้เจอกันนะจา นี่นายทำอะไรลงไป
ยุ่งครับ มึงไม่เกี่ยวไม่งั้นมึงตายอีกคน ทางไปโรงพยาบาลอยู่ไหนกูจะไปจัดการ เกรแจกพ่อมึงเอามันไปที่โรงพยาบาล
กูไม่บอก